โห ผมพูดหลายที่แล้วผมว่า แฟนแฟนๆที่ไปดูคอนเสิร์ตครั้งอื่นๆอย่าน้อยใจนะแต่ผมว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ผมแบบ ปลดล็อกตัวเองมากที่สุดในยิ่งในวันอาทิตย์นะผมรู้สึกว่า มันขึ้นผมขึ้นไปด้วยความสุขแล้ว ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนแต่ก่อนขี้เกรงขี้อายขี้อะไรเงี้ยครั้งนี้ผมรู้สึกน้อยลงไปเยอะมากจนผมรู้สึกผมปล่อยตัวเอง ปลดปล่อยตัวเองในเนี้ยแล้วผมขึ้นไปโชว์ด้วยความ happy แล้วก็อยากอยู่บนเวทีต่ออะไรเงี้ยเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเอออยากอยู่บนเวทีต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เองคนจริง
อ่ะถ้าพูดตรงๆนะครับ
อืม
ครั้งนี้ฝึกไม่ค่อยเยอะ เพราะว่า ค่อนข้างมีงานอื่นเข้ามาเยอะ แต่ตั้งใจอะผมเป็นคนตั้งใจทำงานอยู่แล้ว ถึงเวลาน้อยเราก็รู้สึกว่าเราต้องหาเวลามาทวนท่าให้ได้กันแล้วก็ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเรา การเต้นกันอะไรเงี้ยถ้าคือที่ผ่านมาโลกของผมคือตั้งใจมากเกินไป เลยทำให้เราเกรงไปหมดอะไรเงี้ยเวลาเต้นอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้ผมรู้สึกว่า เรา ปล่อยตัวเองไปกับคนดูให้มันสนุกไปด้วยกันดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามัน work กว่า
แล้วทำรู้สึกยัง
โอ้โหสองเพลงก็เหนื่อยแล้วครับสองเพลงรู้สึกว่า ต้องรู้สึกว่าเราต้องถ่วงเวลาโดยการพูดคุยก่อนแล้วจะได้แบบเออเราจะได้กลับมาหายใจทันเพราะถ้าให้ร้องต่อเลยผมเลย รู้สึกตอนเนี้ยพอได้มาทำเองจริงๆเนี้ยเลยรู้เลยว่า พี่ๆนักร้องที่เขาเป็นนักร้องมืออาชีพจริงๆที่เขาขึ้นคอนเสิร์ตแล้วเล่นกันต่อหลายๆเพลงอ่ะแบบเขาเก่งมากจริงๆอ่ะเพราะว่าผมแบบ แค่ร้องกับเต้นไปด้วยกันสองเพลงอ่ะ ก็หอบแล้วอะไรเงี้ยเออ
แล้วตอนยังไง
นี่แหละอย่างที่บอกว่าปัญหาของคอนเสิร์ตครั้งนี้คือคิวเราตรงกันยากมากเพราะนิวก็ถ่ายละครสองเรื่อง ผมก็ถ่ายละครแล้วก็มีพิธีกรรายการอีกหลายรายการเนี่ยเพราะฉะนั้นแบบหาเวลามาซ้อมตรงกันยากมากเลยแต่ว่าเราก็พยายามแบบ
ให้มันเข้าขากัน
วันไหนที่แบบว่างวันนึงคือพักไม่ได้ก็ต้องมาเจอกันอะไรเงี้ยใช่
แต่ว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะในความสัมพันธ์นั้นบนเวทีนั้นอ่ะอืมแล้ว <laughs> แล้วคงจะเต็มที่
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ โอ้ยชนไป เรารู้เลยว่าการแบบรับส่งพลังกันระหว่างคนที่
ว่าเขาแบบให้กำลังใจไปแบบสุดๆอ่ะ
perform บนเวทีกับคนข้างล่างมันเป็นยังไง
ใช่
เพราะที่ผ่านมาผมจะคิดแต่ว่าเราต้องห้ามลืมเนื้อเราต้องห้ามเต้นผิดเราจะต้องทำให้ได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราเลยแบบลืมการส่งถึงคนดูไปแต่ครั้งนี้ผมรู้สึกว่าผมแบบได้จอยกับคนดูคนดูให้พลังมาผมก็ให้พลังเขาไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันเลย มันดีมากที่มีคนที่เขาแบบ ที่เราได้ขึ้นเวทีที่ใหญ่ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เป็นไปได้ไหมถ้าวันข้างหน้าแบบว่ามีคนติดต่อมาคอนเสิร์ตใหญ่ๆอย่างนี้รับอีกไหม
impact อะไรเงี้ย
มันเริ่ม
ถ้ามีโอกาสผมจะทำให้เต็มที่ทุกโอกาสครับ เอาจริงๆยังไม่มี plan เลยครับ คือตอนแรกตั้งใจว่าจะไปอยู่กับคุณย่าที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังไง เพราะตอนนี้เชียงใหม่ก็ค่อนข้าง เนอะใช่มีสถานการณ์อยู่ก็
สถานการณ์ ห่วงไหมเป็นห่วงคน
ขอภาวนาให้สถานการณ์มันไม่เลวร้ายไปกว่านี้เนอะก็อยากให้ทุกคนตอนนี้ก็รวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็ต้องแบบ
เรามา
กลับมาระวังตัวมากขึ้น เพราะว่ามัน comeback แล้ว แต่ว่ามันยังไม่ได้ comeback เต็มตัวแต่เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันเพื่อไม่ให้มัน comeback เลย ฝากผลงานด้วยนะครับ ตอนนี้ขอรายการก่อนได้ไหมครับ รายการมีรายการรถโรงเรียน School Ranger นะครับ รายการกินกันกับเตนิว รายการเสน่ห์ห้องเครื่อง แล้วก็รายการ เตเตกับ Tawan ครับผม แล้วก็ฝากซีรีส์นะครับ ที่เพิ่งจบไปผมไปรับเชิญเรื่อง The Gifted มานะครับ The Gifted Graduation ครับผมก็ เล่นเป็น พี่ผู้พันเบิร์ดตอนหนุ่มๆครับ <laughs> ก็เป็นซีรีส์อีกซีรีส์ที่อยากให้ทุกคนได้ดู เพราะเป็นซีรีส์ที่ ผมบอกเลยถึงผมไปแค่รับเชิญเนี่ยแต่รู้สึกได้เลยว่า ทุกคนทำงานกันอย่างตั้งใจและมีคุณภาพมากจริงๆนะครับ แล้วก็เรื่องนี้สะท้อนอะไรหลายๆอย่างในสังคมไทยด้วยก็ฝากทุกคนด้วยครับ ลืมฝากครับ ลืมฝากซีรีส์ของตัวเองปีหน้านะครับ ฝาก The Player ด้วยนะครับ